สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ คันนี้เป็น BMW E46 ซันรูฟ ปี 2001 ครับ แต่ง M แปลงไฟยกแล้วครับ ดูจากรูปมี เครื่องเดิม M43 แรงๆ สมบูรณ์ไม่มีปัญหาความร้อน เกียร์ออโต้ทิปโทนิกเปลี่ยนนิ่มเปลี่ยนครบ เล่นเกียร์บวกลบได้ ซันรูฟไฟฟ้าสไลด์กระดกใช้งานได้ครบ กันชนหน้า M สเกิร์ตข้าง M กันชนหลัง M จมูก M ซีรีส์คู่ 3 สี ไฟวงแหวนสีขาวติดครบ ไฟท้ายขาวแดง เบาะไฟฟ้าคู่หน้าพวงมาลัย 3 ก้าน ไมล์ขาว ไฟ G-Shock แอร์ดิจิตอลหนาวๆ มีที่เท้าแขนครับ วิทยุไพโอเนีย USB MP3 ช่วงล่างแน่นๆ ไม่มีดัง ล้อแม็กฮามัน ท่อซุปเปอร์ไดนามิก เล่มเอกสารพร้อมโอน ภาษีปี 67 คันนี้อยู่ปากเกร็ดนนทบุรีนะครับ ท่านไหนอยู่ใกล้สนใจมองหารุ่นนี้ไว้ใช้งานอยู่สวยๆ ก็ลองแวะไปดูครับ ไปดูรถไปตรวจสอบรถให้ดี ตรวจสอบเอกสารให้เรียบร้อยแล้วค่อยทำการซื้อขายจ่ายตังโอนเงินกันนะครับ ถ้าหากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรและ ID Line ให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วนะครับ